สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเป็นอย่างยิ่งถึงคณะครูอาจารย์ที่เราได้เข้าการแสดงของนกแสนรู้แห่งนี้ค่ะ อีกสักครู่คณะครูอาจารย์และเราร่วมกันแสนรู้และความสามารถของนกนานาชนิดว่าหลากหลายรูปแบบหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายความสามารถด้วยกันนะคะเราชมการแสดงค่ะมีบริการน้ำดื่มที่มิรินดาเซเว่นอัพไซส์ครีมน้ำดื่มจากคริสตัล สินค้าที่น้องการนะสามารถซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หรือว่าซื้อของคุณก็ได้นะคะมีรูปสัตว์ รูปภาพสัตว์นานาชนิดนะคะนกหวีดค่ะนกหวีดไม้ไผ่นะคะ สามารถสอบถามราคาจากเว็บไซต์ค่ะป๊อปคอร์นข้าวโพดเนยข้าวโพดต้มไส้กรอกนะคะและมีไอศครีมเซิร์ฟฟรีไอศครีมเซิร์ฟตรงจากญี่ปุ่นค่ะ100%ค่ะเราสามารถสอบถามราคา thepdang กับเซอร์ตรงไหนนะคะเราชมแล้วน้องเรียนที่มาทุ่มเทนะรอสักครู่ก่อนนะคะรอฟังคำแนะนำฟังคำชี้แจงนะคะสักครู่หนึ่งแล้วคณะน้องจะดำเนินรายการต่อไปนะคะ ช่วงนี้แล้วท่านใดที่ต้องการทำตัวหรือว่าเข้าห้องน้ำมีไหมเอ่ยใครอยากเข้าห้องน้ำบ้างคะมีไหมคะเรามีห้องน้ำบริการค่ะ
นกแสนรู้โชว์
และตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโกหนึ่งซีมา
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับนะฮะโอ้โหนี่ครับยินดีต้อนรับคณะครูอาจารย์และก็น้องๆนักเรียนครับที่น่ารักทุกคนครับเข้าสู่เวทีการแสดงของนกแสนรู้นะฮะวันนี้ครับพี่มีนกมากมายนะฮะที่จะมอบความสุขให้ได้รับชมกันครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรารู้จักนกที่เป็นสัญลักษณ์ของป่าดงดิบกันดีกว่าครับเป็นนกเงือกตาครับ Great Hornbill นี่โอ้โห นะเขามีชื่อว่าจัมโบ้นั่นเองนะครับลำตัวครับสีขาวตัดสลับกับสีดำครับเป็นสีธรรมชาติมากับเขานั่นเองครับชอบกินผลไม้สุกทุกชนิดว่าจะเป็นกล้วยองุ่นหรือมะละกอครับบางครั้งครับจะกินแมลงหรือสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญของเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทดสอบจะงอยปากใหญ่โตจับอาหารสูงๆกลางอากาศสมมุติเป็นแมลงนั่นเองครับพร้อมแล้วน้องๆดูดีอ้าวจัมโบ้ one two three โยนไปจับไว้ได้ นี่ ชีวิตรักครับน่านับถือมากครับเวลาเขาจับคู่อยู่กับใครจับวันพัดภาคจากกันครับเป็นรักอมตะนิรันดร์กาลเลยทีเดียวนะเอาขอเสียงปรบมือกับจัมโบ้ครับแล้วก็ คุณธนโชคครับพี่เลี้ยงของจัมโบ้ครับเลี้ยงกันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะฮะต่อไปละกันเดี๋ยวคราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปรู้จักนกที่สามารถลอกเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์เมื่อเห็นมนุษย์ทำอะไรเขาก็ทำได้ครับในช่วงของ Amazing Bird Life ครับมาดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหน โอ้โห ตัวนี้ครับมีชื่อว่าทอมแฮงค์นะฮะเป็นนกที่จะไปดื่มเบียร์เอาละสินกดื่มเบียร์เป็นยังไงอ้าวมานี่เลยทอมแฮงค์ลงมาใกล้ๆลงมาลงมาลงมาเลยมาถามนิดนึงดื่มเบียร์งี้ตัวอย่างไม่ดีครับน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเอ้าดื่มเบียร์มาแล้วรู้สึกยังไงบอกน้องๆและท่านผู้ชมนี้ทำงานไหวไหมเอ้ย เมากิ้งเลยนะฮะอย่างนี้ตัวอย่างไม่ดีครับน้องๆอย่าเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะดื่มหมดแล้วอย่างนี้กลับบ้านไหวไหม นั่นกลับก็กลับไม่ไหวเดือดร้อนคนอื่นแล้วฮะคนเราเมาไม่ขับนะครับเป็นนกเมาก็ต้องไม่บินนั่นเองนะฮะผมต้องไปส่งกันแล้วครับเอาละฮะโชคดีนะฮะเช็ดหน้าเช็ดตาเลยเอาละสิดื่มหมดแล้วมาทิ้งอย่างนี้เป็นขยะใช่ไหมครับ ขยะมันต้องอยู่ไหนครับน้องๆถูกต้องต้องอยู่ในถังขยะฮะวันนี้ไม่ต้องเก็บเองผู้ช่วยมาแล้วนะฮะ มีชื่อว่าคุณสะอาดนั่นเองนะฮะเป็นนกกระตู้ครับมอรุคันคอกระตู้ออกมาแล้ว พูดได้ด้วยให้สวัสดีทักทายน้องก่อนเอ้า say hello หน่อยดิฮัลโหล ฮัลโหล นี่ อ่ะฝั่งนู้นนะฮัลโหลฝั่งนู้นนะฮัลโหล ฮัลโหลเอาขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว มาดูตัวอย่างที่ดีดีกว่าครับเมื่อเห็นขยะเขาจะทำยังไงนะปั๊บลงมาหยิบกระป๋องแล้วเดินไปไหนแล้วก็เปิดฝาทิ้งลงไปเอาปรบมือ ตัวนี้ครับเฉลียวฉลาดมากเลยนะฮะเอาขอเสียงปรบมือดังต้อนรับอีคิวซัง
ขอบคุณมากครับมาแล้วครับอีคิวซังนะครับวันนี้มาพร้อมกับรูปภาพสี่รูปภาพครับมี ม้าลายอูฐงูแล้วก็เสือครับวันนี้อีคิวซังจะสะกดคำภาษาอังกฤษครับ ให้น้องๆนักเรียนนะครับเลือกมาหนึ่งรูปภาพครับแล้วอีคิวซังจะสะกดคำภาษาอังกฤษให้น้องๆดูกันเลือกได้เลยครับ
โอ้โห งู
ชัดเจนมากเลย snake นะครับ
งูนะฮะ snake น้องๆสะกดถูกไหมครับ snake มีตัวอะไรบ้างครับ S S แล้วก็ S
ถ้าสะกดไม่ได้เดี๋ยวให้อีคิวซังเนี่ยสะกดให้ดูเลยดีกว่า
เชิญเลยครับผม
ทางด้านนี้เลยครับคำว่า snake นะครับ
โอ้โห
ไปเลยครับ
เรียงมั่วหมดเลยนะฮะตัวอักษร
โอเคไปเลยครับตัวแรกครับคำว่า snake จะเป็นตัวอักษรอะไรครับปั๊บ
นี่
มาแล้วครับตัวแรกครับ S
ถูกต้องครับ S นะฮะ
โอเคครับตัวที่สองเลยครับอีคิวซังเดินไปคิดมาเลยครับ มาแล้ว N
ใช่ไหมครับใช่เปล่า
ตัวที่สามครับ หยิบขึ้นมา
โอ้โห มั่นใจมากเลยครับมั่นใจมากมั่นใจมาก
และตัวที่สี่นะครับตัวอะไรครับ A น้องๆบอก A แล้วอีคิวซัง A อยู่ตรงไหน
เฮ้ย
A คิดมาแล้วครับและตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายตัวอะไร
ดูกันดีกว่า ตัวอะไรครับแล้วก็หยิบขึ้นมาครับ ตัวอะไรเอ่ย
S N A K E ถูกต้องหรือเปล่า
โอ้โห เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ติดหัวเปล่าเดี๋ยวโอ้โหมองไม่เห็นโอ้โห ว้าว ว้าว ว้าว
นั่งกลางดีกว่า เฮ้ยผีเยอะเลยนะ
เดี๋ยวไปจอดที่โรงเรียนบ้างนะ
ว่าครูส้มไม่สบายเข้าโรงพยาบาลมาหรือไม่รู้ซ้ำ แกก็ไม่บอกเรา โอ้ย บายดีไม่ทันได้ปลาเยอะไหมล่ะ โอ้โห โอ้ยช่างทำให้ลูกน้องเขา
โอ้ยเรา
อ๋อ
มาตรงนี้
แล้ว หมดรายการนี้หมดเลยไหมนะ
หมดแล้วค่ะ
เขาจะให้อะไรนะส่งสัตว์จะไหวไหมล่ะ <laughs> ขึ้นดูชมสัตว์กลัว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ต้องอีกแน่เลยตรงแก่
ไอ้ดีอย่างว่าอยู่ที่เดียว
อ๋อเพราะว่ายังไม่มีไปส่วน
นะ
สัตว์เปิด
ดีอย่างว่ามันอยู่ที่เดียวจบด้วย
อ่า
ต้องนั่งรถทัวร์ไป
เด็กมันจะได้ออกขึ้นไปโน่นไงไม่ต้องกลับต้องมาด้วยอ่ะ
มีรถทัวร์
เออนะถ่ายชะนีถ่ายลิงถ่าย โอ้โหเขาท่านะ
อ๋อ
อะไร โอ้
เป็นมอง จริงหรือเปล่า จริงดิ
ตรงไหน
บนขอนไม้อยู่ในขอนไม้อ่ะ
จริงหรือปลอม
จริงงูเหลือมจริง
โอ้หน้าพี่พงษ์
มา
เอาเลย
ต้องไปไม่เห็น
ไหนนี่
ซาฟารี
ระวังเด็กมันจะกรี๊ดนะ โอ้ยสบายไหมแล้วตรงนี้
ไปดีเวิลด์มันจะเป็นบ้านผีสิงนะยิ่งหนัก
แค่คุณครูมันรู้ภาษาตามมา อันนี้มันยังจำอะไรไม่ได้
เสียงร้องกันวิทย์วายนี่อะไรนะ
เห็นงูอ่ะ
งูเด้องูเด้อ
เฮ้ยช้างช้าง
อันนี้ไม่กลัว
ฮะ
อาจจะทำน้ำแรงไม่แรงอะไรอย่างนี้นะ อ๋อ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  เออช้างนี่เนี่ย ถ่ายช้างหน่อย ฉีดน้ำ
เด็กน้อยร้อง
<laughs>
ต้นน่ะ
เป็นธรรมชาตินะสวย
เต่าลัง
เออ
ค็อกเทล
ค็อกเทลเป็นแบบไหนแบบ
ที่แบบ
อ๋อหมูหัน ไอ เออ
งูเด้องูเด้อ
ไหนงู
น่ะ
อ่ะ เออทักทายทักทายทักทาย โอ้
ล่องเรือประมาณ40 นาที
เขาช่างทำนะ โอ้ ป่าจริงเนาะ ป่าอย่างไร แม่น้ำแรง ไอคิงคองไง คอง ยินดีต้อนรับ